ที่พักพัทยาใหม่ปี 2023-2024 EP1 1 ซีชอร์ซันคิดพูลวิลล่าติดทะเลพัทยา แบบ 5 ห้องนอน ตกแต่งสไตล์ urban modern เงียบสงบหนึ่งเดียวในพัทยา อุปกรณ์ครบครัน พร้อมสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ มี 2 หลังติดกันพักได้สูงสุด 32 ท่านค่ะ ภายในมีโต๊ะพูลและคาราโอเกะอีกด้วยนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่พร้อมชมวิวทะเลค่ะ ห้องนอนตกแต่งสไตล์อบอุ่นน่ารักมากเลยค่ะ 2 G1 Pool พูลวิลล่าพัทยาโซนแสมสาร แบบ 3 ห้องนอน ติดทะเลสุดหรู ห่างจากหาดนางรำเพียง 10 นาที เหมาะสำหรับครอบครัวกลุ่มเพื่อนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ มีสนามหญ้าและห้องนอนมองเห็นวิวทะเลอีกด้วยค่ะ พร้อมโต๊ะรับประทานอาหารในร่มวิวทะเลแบบ 180 องศาอีกด้วยนะคะ ตกแต่งสไตล์อบอุ่นน่ารักมากเลยค่ะ และ Perfect View พูลวิลล่าแสมสาร แบบ 4 ห้องนอน มี 2 หลังติดกัน พักสูงสุด 36 ท่าน วิวทะเลแบบ 180 องศา และใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายค่ะ มีบริเวณทำกิจกรรมริมสระว่ายน้ำพร้อมชมวิวทะเลได้ตลอดทั้งวันค่ะ ห้องนอนให้เตียงขนาด king size พร้อมเห็นวิวทะเลอีกด้วยค่ะ ทางเชื่อมไปหลังที่2สะดวกสบายเหมือนเป็นบ้านหลังเดียวกันเลยค่ะ บรรยากาศน่ามาพักผ่อนมากๆเลยค่ะ 3 ANB Loft Pool Villa พัทยา แบบ 3 ห้องนอน ตกแต่งสไตล์ modern loft มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พร้อมสไลเดอร์ และสนามหญ้ากว้างขวางร่มรื่นมากค่ะ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ มีฟังก์ชันและอุปกรณ์ครบครัน ห้องนอนชั้นหนึ่งมองเห็นวิวสระว่ายน้ำเต็มๆเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นน่าพักผ่อนมากๆเลยค่ะ DJP 1 ถึง P4 พูลวิลล่าพัทยาแบบ 7-9 ห้องนอน แบ่งเป็น 4 หลังติดทะเล และเดินเพียงไม่กี่ก้าว หาดส่วนตัวไม่มีถนนกั้น ติดกับคาเฟ่ชื่อดัง ใกล้หาดจอมเทียนค่ะ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่พร้อมโซนสระเด็ก ห้องทำกิจกรรมขนาดใหญ่สูงโปร่งมากเท่ากับตึก 3 ชั้น รู้สึกไม่อึดอัดเลยค่ะ ชั้น 2 มองเห็นชายหาดและทะเลเต็มๆเลยค่ะ สำหรับบ้าน P1 และ P2 เท่านั้นนะคะ ห้องนอนให้ความรู้สึกอบอุ่นอีกด้วยค่ะ 5 สเตย์โคโค่พูลวิลล่าพัทยา แบบ 5 ห้องนอน หรูหราสไตล์ modern luxury minimal อยู่โซนนาเกลือ เปิดใหม่ล่าสุดเดือนธันวา 2023 ตกแต่งเหมือนแบบคาเฟ่น่ารักมากๆเลยค่ะ หากสนใจหลังไหนสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ banpakpoolvillathailand.com ค่ะ เรายังมีต่อที่ EP 2 นะคะ